เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชั้น 52 บนหอคอยพัทยาปาร์คมีอะไร
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกัน สองท่านค่ะ
สองท่านจ้า26นะคะ ของท่านเบอร์25ค่ะ ด้านในเลยค่ะ
ค่ะ
นี่จ้า วันนี้คือวิวพัทยานะ หอคอยนี้หมุน 360 องศานะคะ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นวิวทะเลสวยๆเลยจ้า มองได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ด้านล่างที่เราเห็นนี้จะเป็นสวนน้ำของพัทยาปาร์คค่ะ เราเพิ่งขึ้นมากันจากตรงนั้นค่ะ เล่นกันอยู่ที่นี่ทั้งวัน ส่วนตรงนี้จะเป็นลานอาหารบุฟเฟ่ค่ะ จะมีบุฟเฟ่ไว้บริการอยู่บนหอคอยเลยค่ะ ซึ่งหอคอยนี้มันจะหมุนอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ไม่เวียนหัวนะ หมุนเบาๆให้เราชมวิวกินบรรยากาศเมืองพัทยาไปเรื่อยๆ หรือถ้าใครไม่สะดวกทานเขาก็มีบัตรแยกให้ขึ้นหอคอยนะ แล้วที่นี่ก็มีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อันนี้เราถ่ายจากโต๊ะที่เรานั่งอยู่นะ ใช่ไหม มันก็จะหมุนติ้ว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 แบบนี้ไป แต่อยู่บนนี้ไม่ได้เวียนหัวอะไรนะ เพราะว่าเขาหมุนช้าๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรามานั่งรอดูพระอาทิตย์ตกดินจ้ะ แต่ว่าตอนเนี้ยอิ่มแล้ว แล้วก็ง่วงแล้ว น่าจะไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินแล้ว เพราะว่าจะกลับบ้านนอนละ